วันนี้
จะได้เห็นนะครับนี่คือ
พี่สวิตมาดูปลานะครับ
คนที่มาดูปลามาดูวาฬทั้งหมดเลยนะครับ
มาดูปลากันเต็มเลย โอ้โหเต็มเลยครับ โอ้โห
เป็นนักท่องเที่ยวตอนนี้ยังไม่ถึงเทศกาล
นักท่องเที่ยว อ๋อ
ดีแต่ถ้าถึงเทศกาลดีๆนะครับก็จะมาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดูปลา อ่า
เชิญชวนด้วยนะครับ
ดูปลาวาฬมี7-8 ตัวแล้วครับ
มาที่อ่าวตัวกอเป็นทะเลอ่าวไทยที่เชื่อมระหว่างจังหวัด
อ๋อตก อ๋อ
สมุทรปราการ
ครับ
สมุทรสงครามแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับ
มาพื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะ
อืม
นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลย อันนี้ไม่ใช่เทศกาลนะครับแต่ถ้าเทศกาลนี่มาเยอะมากกว่านี้
ครับ ครับ
ก็จะได้เห็นวาฬทูน่าก็โผล่มาโผล่มา นักท่องเที่ยวก็ยืนจ้องแล้วก็ตะโกนตะโกนตะโกนร้องนี่นะ
ติดเสาเลย
โดยเฉพาะนี่นะ
ติดเสาเลย
คนที่นำเที่ยวมาวันนี้ไม่ใช่ใครเลยครับ วีรบุรุษถ้ำหลวง ผู้ใหญ่ตัน ผู้ใหญ่ Nopadol Niyomka
ขอบคุณมากครับ
คนนี้เป็นดารานักแสดงชื่อดัง
ขอบคุณมากครับ
ในหนังเรื่องถ้ำหลวงครับ
โอเค
เป็นไกด์กิตติศักดิ์มาพาคณะพวกผมมาวันนี้รวมทั้ง
อ่า
ท่านในอำเภอเขาย้อยเพชรบุรีด้วยครับค่ะขอบคุณค่ะ
อาจจะ เอายาสุดยอด
ได้รับเกียรตินะครับมาลงเรือด้วยครับคณะผมนี่ครับมาเยอะลูกหลานมา เด็กๆก็มาครับนี่นะก็มีความสุขครับทุกคนได้เห็นวาฬเพราะฉะนั้นนี่
ปลาวาฬหลายตัวแล้วครับ
ทุกคนมาแล้วก็กระชี้กันชี้โน่นชี้นี่แล้วก็บอกกันก็ส่งเสียงเฮ
นักท่องเที่ยวมาเต็มแล้ว
ผมว่านอกจากได้มาดูความสวยงามของท้องทะเลไทยที่ว่าเป็นอ่าวไทยน้ำยังใสสะอาดครับ
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติยังมีเยอะอยู่เหมือนกับมาแบบท่องเที่ยวใช้เวลาไม่นานครับนี่นะโดยเฉพาะบางตะบูนเนี่ย ต้องมานะครับมาเที่ยว เรื่องของอาหารประมงดีมาก แนะนำให้เลยนะครับ มาทานร้านอาหารเรือแลเลผู้ใหญ่ตันนั่นเองครับนี่นะโอ
โอเคขอบคุณมาก สุดย้อด
ย
สุดยอด
ทัศนียภาพสวยมองไปก็จะได้เห็นการเลี้ยงหอยแครงมองไปก็จะได้เห็นเลี้ยงหอยแมลงภู่เห็นการเลี้ยงปลา
ครับ
ทัศนียภาพสวยงามหมดครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนมาครับตอนนี้เป็นเทศกาลดูวาฬพอดีครับ
โอเค กัปตันใต้สุดยอด ขอบคุณมากครับ